พวกเราสนใจอยากจะสิ้นกรรมพ้นกรรมดับกรรมแก้กรรมเรารวมไว้ให้หนึ่งเรื่องแก้กรรมจะแก้อย่างไรเราวิ่งแก้กรรมกันผิดวิธีไปสะดอเคราะห์บนบานสารกล่าวบวงสวงบังสกุลเป็นตายพระเจ้าบอกไม่ใช่ไม่สามารถพ้นจากกรรมได้ วิธีแก้กรรมวิธีเดียวคือพระองค์ตรัสว่าอาริยะอัตถังคิกามัคนี้นั่นเองคือกรรม,มนิโรธาคามินีปฏิปทาอาริยะคือประเสริฐอัตถังคือแปดคิกาม,มัคคือหนทางหนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกรรม,มะกรรมนิโรธคือดับคามินีปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆดังนั้นการดับกรรมดับได้พ้นกรรมพ้นได้ด้วยมัคมีองค์แปด มักมีองค์แนั้นสองข้อแรกเป็นส่วนของปัญญาสามข้อกลางเป็นศินสมข้อท้ายเป็นสมาธินั่นคือศิลสมาธิปัญญานั่นเองหรือพระองค์ย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนาพระองค์ย่อเหลือหนึ่งคืออาณาปานสติด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงเท่านี้มักมีองค์8ครบแก้กรรมได้แล้วพ้นจากกรรมได้แล้ว และจัดว่าเป็นผู้มีสมถาวิปัสสนาเคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟน้นและเป็นเหตุให้กรรมของเราทั้งหมดสิ้นไปได้และยังเป็นเหตุที่พระองค์บอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นอยากสร้างกุศลใช่ไหมสร้างง่ายๆด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกขณะรู้ลมเนี่ยใจเราจะเกาะอ,อยู่กับลมหายใจ เรียกว่าจิตมีอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอาศัยอารมณ์ต่างๆเสียอาศัยการเพ่งโดยมีอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจซึ่งพระองค์ตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายใครมารู้ลมหายใจชื่อว่าเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรองบอกพิกุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิกุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกรู้แค่นี้ไม่ไปรู้อย่างอื่นไม่คิดไม่นึกอดีตอนาคตอะไรแค่นี้ พระองค์บอกว่าเรากำลังเพียนเผากิเลสแล้วเรามีสติมีสัมปชัญญะแล้วและการทำเพียงแค่นี้พระองค์ให้ทำเวลาก่อนจะตายก่อนตายเธอทำแค่นี้การจเจริญอาณาปานสติแบบนี้ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าโพชชงเจตจะบริบูรณ์คือองค์ตรัสรู้รม เมื่อพ่อชงเจ็ดบริบูรณ์แล้วพระองค์ตรัสว่าวิชาและวิมุตจะบริบูรณ์การรู้ลมหายใจนั้นพระองค์ยังเรียกอีกอย่างว่าเป็นกายยคตาสติการเอาจิตอยู่กับกายเพราะลมนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายดังนั้นการรู้ลมหายใจจึงเรียกว่าเป็นกายยคตาสติด้วยและพระองค์ตรัสว่ากายยคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมาตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม อมตะคือความไม่ตายถ้าก่อนตายเราไม่ลืมลมหายใจเอาจิตอยู่กับลมหายใจเราต้องได้อมตะนี่และช่วงก่อนตายเนี่ยคนจะมีอินทรีย์แก่กล้าจะบรรลุธรรมได้เดี๋ยวจะอ่านประสูตรนี้ให้ฟังซึ่งเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นเคล็ดลับเลยว่าง่ายมากเราจะบรรลุธรรมได้ง่ายมากถ้าช่วงก่อนตาย เราได้ฟังคำของตถาคตหรือได้ใคร่ควรธรรมของตถาคตเพราะฉะนั้นพระองค์จัดว่าก่อนตายเนี่ยพระองค์จัดว่าให้เธอทั้งหลายเนี่ยจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายนั้นก่อนตายให้เรามีสติสัมปชัญญะมีแล้วทำอย่างไร จเจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยไหลด้วยอาณาปานาสติดังนั้นแค่เรานั่งรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกจเจริญอาณาปานาสติสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วโพชงเจ็ดบริบูรณ์และวิชาวิมุตรจะบริบูรณ์พระสูตรที่จะให้พวกเราทราบที่อาจมาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้จะให้พวกเราได้ ดูพระสูตรเต็มๆอันนี้เป็นฉบับหลวงเล่มที่19พระองค์บอกว่าพิกุทั้งหลายชั้นนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในกำเนิดเดรฉา,านมีมากกว่าอันนี้อันที่หนึ่งพระองค์บอกอีกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่านี่ครั้งที่สองครั้งที่สามพระองค์ตรัสว่าพิกุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดชฉัน ปิติวิสัยมีมากกว่าเทวดาก็เหมือนกันนะเทวดาทั้งหมดที่ตายแล้วหลังจากตายแล้วเทวดากลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเทวดาที่เหลือทั้งหมดไปสู่นรกกัมเนดิชาณเปลวิสัยอตาตมาจะให้ดูประสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับอนิสงส์การฟังสุตตะ ในพระสูตรแรกพระสูตรแรกจะอยู่ในฉบับหลวงเล่มที่21ความแตกต่างของคนที่ได้สดับกับคนที่ไม่เคยสดับในคำตถา,าคตโดยสรุปจะสรุปให้ฟังก่อนว่าถ้าคนที่ได้เคยสดับในคำตถา,าคตมาแม้สักครั้งหนึ่งนะสักบทหนึ่งหรือพระสูตรหนึ่งแล้ววันใดวันหนึ่งเขาทำสมาธิได้ จะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุฌานอย่างในแล้วเขาดำรงสมาธินั้นได้ไม่เสื่อมจนกระทั่งตายเขาจะไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นที่เขาทำสมาธิได้เช่นถ้าได้ปฐมฌานจะไปเป็นโพรมกายิกานังเทวนังทุติยฌานไปเป็นอาภัสสะตติยฌานไปเป็นสุภกินทาจตุฌานไปเป็นเวหภัละแต่เขาจะเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคล หลังจากตายจากเทวดาจากปรินิพานแต่คนที่ทําได้สมาธิอย่างเดียวชั้นหนึ่งสองสามสี่ไปเป็นเทวดาในแต่ละชั้นเหมือนกันก็จริงแต่จะเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนหลังจากตายจากเทวดาในชั้นนั้นแล้วจะไปสู่นรกกําเนตรชานและเปลววิสัยพระองค์จึงบอกว่า นี้เป็นความพ,พิเศษผิดแพกแตกต่างกันระหว่างอรารยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติและอุปบัติยังมีอยู่เมื่อการเกิดยังมีอยู่เขาจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นการได้ฟังคำถาะถาคตไม่เสียหลายในชีวิตและชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมานั้นพระองค์บอกว่าเป็นการยากมากเป็นโอกาสยากมากที่สัตว์เนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสาร แล้วจะมีจังหวะเกิดมาพอดีกับพระพุทธเจ้าแล้วได้เจอคําพระพุทธเจ้าดังนั้นชีวิตนี้ของโยมที่ได้มาฟังเนี่ยสำหรับผู้ใหม่ไม่ใช่ง่ายเลยส่วนสําหรับผู้เก่าก็ฟังซ้ําการฟังซ้ําในคําของตถาคตนั้นไม่มีเสียประโยชน์เพราะคําขององค์นั้นเป็นข้อความลึกเราจะได้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นปราณีตขึ้นโยมอ่านคพํพระพเจ้า สิบรอบได้ใหม่สิบรอบประสบการณ์นี้จะไม่มีในการอ่านคำของใครในโลกนอกจากพระพุทธเจ้าและนี้คือความต่างของตถาคตภาสิตากับสาวกภาสิตาอย่างสิ้นเชิงดังนั้นนี้จึงเป็นเหตุหนึ่งที่พระองค์ตรัสกับพิขุเลยว่ายาบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนคำตถาคต บอกพิกุทั้งหลายพิกุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติพิกุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่พิกุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นในอีกพระสูตรหนึ่งการที่เมื่อฟังแล้วได้สดับแล้ว แล้วคนนั้นเนี่ยมีความคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นสี่เหตุปัจจัยนะได้ฟังคำตถาคตเนืองเนืองจนคล่องปากจนขึ้นใจแล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือทําความเข้าใจในสิ่งที่ตนเองทรงจำอน,นิสงได้อะไรพระองค์บอกอน,นิสงถึงจะยังไม่ได้บรรลุธรรมบรรลุเป็นอริบุคคล แต่เขาจะไปบรรลุในภพหน้าซึ่งจะเป็นภพที่เป็นเทวดาพระสูตรเหล่านี้เราจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยในชีวิตสำหรับผู้ใหม่ถามตัวเองเลยว่าเคยได้ยินได้ฟังพระสูตรเหล่านี้ไหมไม่เคยเราไม่รู้เลยว่าอาน,นิสงค์ของการฟังคำพุทธเจ้ามีมากขนาดนี้ และการที่ฟังคำผู้เจ้าบ่อยๆจนกรทั่งคล่องปากขึ้นใจมีนิสงขนาดนี้ถึงแม้จะยังไม่บรรลุในชาตินี้แต่จะบรรลุในชาติหน้าผู้เจ้าจะปรากกันไว้บรรลุด้วยเหตุผลอะไร4เหตุผล 1. พระผู้เจ้าบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เองอันที่สองเนี่ยเขาจะมีโอกาสไปได้ยินพวกพิขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทอันที่สาม ถ้าไม่ได้สองโอกาสเขาจะได้โอกาสที่สามคือเขาจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองและเมื่อเขาฟังซ้ำอีกครั้งเขาจะบรรลุธรรมทันทีนี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของเทวดาถ้าได้ฟังซ้ำอีกครั้งจะบรรลุธรรมในธรรมที่เขาเคยสั่งสมมาสมัยเป็นมนุษย์เมื่อชาติที่แล้วอันที่สี่คือพวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะที่เคยได้ยินได้ฟังมา ในสมัยเป็นมนุษย์แล้วเขาจะบรรลุธรรมทันทีบรรลุธรรมขั้นต่ำคืออย่างน้อยโสดาบันถ้าเราได้โสดาบันก็คือเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวจะปรินิพานไม่มีพบที่แปนี่เป็นเป็นอนิสง์ของการฟังคำของตถาคตนั้นด้วยเหตุผลต่างๆเราจึงพยายามให้ชาวพุทธเนี่ยได้ฟังคำของศาสดาตัวเองเน้นมาที่พุทธวจนะ คำท,ที่ออกจากปากพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าว,วจนะคือคําพูดคือคําพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าโดยตรงอย่าไปกลัวว่าไม่เข้าใจพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยมีศักยภาพในการที่จะรู้ธรรมะนี้ได้ไม่เกินความสามารถของมนุษย์อาศาัยฟังเรื่อยๆยมฟังคราวแรกเนี่ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำแล้วเข้าใจเอง การเข้าใจจะเกิดจากการฟังซ้ำฟังซ้ำเรื่อยๆเราจะเริ่มทรงจำได้การที่คนคนนึงเนี่ยไม่รู้อะไรเลยแล้วจะมารู้คำพูทเจ้าได้ยังไงเนี่ยว่าองค์บอกมี12ขั้นตอนหนึ่งต้องมีศรัทธามีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ให้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ทำทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจึงจะเกิดขึ้น ผู้มีชันทะจะมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะจะพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมสิบสองขั้นตอนดังนั้นการที่เราจะใกล้ควรธรรมะจะต้องจำได้ก่อนการจะจำได้ต้องฟังก่อนดังนั้นพองค์จึงบอกการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำจึงให้ฟังหนึ่งงฟังคำพูดเจ้าหนึ่งงฟังบ่อยๆจะเริ่มจำได้ และการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ควรทำการใคร่ควรทำไม่ใช่ใคร่ควรด้วยการปรุงแต่งเอาเองแต่ใคร่ควรจากสัญญาการทรงจำคำของตถาคตเพราะคำตถาคตนั้นเป็นสัจจากความจริงที่ทำทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เหตุปัจจัยคืออย่างนี้ลักษณะธรรมที่เลี้ยงร้อยกันอย่างนี้เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างนี้ พระองเรียกอิทัพปัจจยตาหลักของอิทัพปัจจยตามีสี่บรรทัดเองอิมัสมิงสติอีทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปปาทาอีทางอุปชติเพราะการเกิดขึ้นในสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอีทางนิรุชติเพราะการดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป พระศาสดาของเราแสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุทมทั้งหลายเกิดแต่เหตุทั้งนั้นไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุในการเกิดแม้แต่อวิชาก็มีเหตุดังนั้นปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีน,นามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายจตนะเพราะมีสลายนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจ,จึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีประธานพบชาติชลามรณะเหตุเกิดของความตายมีได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุมาหมดและเหตุดับของความตายจะดับไปได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุในการดับความตายดับได้ถ้าดับตามเหตุแบบนี้และความตายเกิดได้เพราะมันเกิดมาอย่างนี้ นี่เป็นองค์ความรู้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความรู้ที่เร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้เพราะไม่รู้ว่าความตายจะเกิดแก่เราเมื่อไหร่กายยัศเพทากายจะแตกทำลายเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบเจ้าตัวก็ไม่ทราบว่าเราเองจะตายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ดังนั้นพระองค์จึงไม่ให้ประมาทต่อความตายเรามีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย เรามีความรู้ในทางโลกเพียงเพื่อดำลงชีวิตอยู่ก่อนตายแค่นั้นเองแต่หลังจากตายแล้วล่ะไปไหนล่ะไปไหนทำอะไรพระพุทธเจ้าบอกหมดคติที่ไปของสัตว์จะเป็นยังไงอย่างที่บอกแล้วมันลงข้างล่างเสียส่วนมากให้จะกลับมาดำลงความเป็นมนุษย์หรือได้ไปเป็นเทวดาก็เหลือน้อยเท่ากับเศษดินปลายเล็กแต่นั้นนี่คือสิ่งที่เราประมาทไม่ได้ดังนั้นในความไม่ประมาทนี้ วิธีป้องกันง่ายๆคือฟังคำผู้เจ้าไปก่อนฟังไปก่อนไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังซ้ำฟังซ้ำไปเรื่อยๆได้นิสงแน่นอนแค่ได้สดับทำสมาธิได้ไปเป็นเทวดาและปรตนิพาานนภพบนั้นถ้าสดับแล้วคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิถึงจะขาดสติก็ได้ไปเป็นเทวดาและจะบระรลุธรรมแน่นอนและถ้าได้ฟังในช่วงก่อนตายในมิคาสลาสู ใครจะเลวมาขนาดไหนก็ตามไม่สนใจก่อนตายคุณได้ฟังคำตถาคตไหมถ้าได้ฟังผู้เจ้ารับประกันว่าจะละสังโยชน้าเบื้องต่ำได้สังโยชน์คือเครื่อง้อยลัดให้สัตว์เนี่ยติดอยู่ในภพจะมีสิทธิละได้ห้าครึ่งหนึ่งเลยใครละได้ห้าแล้วแล้วได้ฟังคำตถาคตก่อนตายจะละได้ห้าจะได้เป็นอารหันดังนั้น <c oughs> นี่เป็นประโยชน์มากต่อคนที่กำลังใกล้จะเสียชีวิตเมื่อวานเองโยมอยู่คณะหนึ่งเจ้าของสยามสติลมามาบอกว่าคุณแม่เขาเนี่ยอายุร้อยเจ็แล้วกำลังจะตายไม่ตายตายไม่ตายทำยังไงดีอาตมาบอกเอาคำตถาคตไปฟังด่วนเลยด่วนเลยก็เอาลำโพงที่ใส่เอสตีกา card, บอกให้เปิดแต่คำพระพุทธเจ้า เมื่อเช้าเพิ่งตายพอดีรอดได้นิสงตามที่ผู้เจ้าบอกเลยในภักคุณสุขผิวพธุ์ผ่องใสโยมดูศพได้เลยนะอะคนที่ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตแล้วล่าสังโยธาได้พระอานอนท์ถามผู้เจ้าเลยทำไมศพเนี่ยมีผิวพรุ์ผ่องใสผู้เจ้าบอกอานอนท์ไม่ผ่องใสได้อย่างไร นี่เป็นในิินสงของการได้ฟังคําตถาคตก่อนสิ้นชีวิตคนที่ละสังโยชน้าไม่ได้จะละได้คนที่ละได้แล้วจะได้เป็นอารหาันต์ละสังโยชน้าไม่ได้เบื้องต่ำห้าไม่ได้คือปุถุชนนี่เองโยมยังเป็นปุถุชนเต็มขั้นเลยเต็มร้อยเลยแต่ได้ฟังคำพระเจ้าก่อนสิ้นชีวิตหลุดพ้นได้ละสังโยชน้นาเนี่ยสูงกว่าสกทาคามีโสดาบันกับ สกาธาคามีล่าสังโยช์ได้แค่สามตัวจากสิบตัวอีกสองตัวเนี่ยคือพวกล่าสังโยชนธาได้หรือพวกอนาคามีโยมสามารถได้ถึงอนาคามีคุณสมบัติอนาคามีคืออะไรเกิดอีกคราวเดียวแล้วจับปรเลนิพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาดังนั้นนี่เป็นประโยชน์มหาศาลที่พระสูตรพวกนี้เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแน่นอนถ้าเราไม่เคยเสยพคบพุทธวจนะ และข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่าไม่ต้องไปแต่งอะไรใหม่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรก็ป,ปี้มาเลยก็ป,ปี้ดึงมาทรงจําให้ได้แล้วนํามาเปิดเผยวันนี้จึงเป็นประโยชน์มากต่อทุกคนที่เราได้ฟังคําของตถาคตแท้ๆจากข้อมูลสองพันกว่าปีนั้นวันนี้ถ้าใครอยากเป็นโสดาบันยมดูในนี้เรารวมไว้ให้แล้วห้กว่านัยยะ ยมตรวจเลยตัวเองเนี่ยมีคุณธรรมตามนี้ไหมถ้ามีพระพุทธเจ้าให้พยากรตัวเองได้เลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้วไม่มีใครพยากรใครได้นอกจากพระพุทธเจ้าหรือตัวเองที่พยากรตามหลักธรรมที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้โสดาบันง่ายๆอย่างหนึ่งที่บอกที่พระองค์ตัดไว้คือมีความมั่นคงอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลไม่ที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยคือศีลห้านั่นเองพระองค์ชี้ไปที่ศีล้าโยมมีศีลห้าบริบูรณ์และมีความมั่นคงพระพุทธพระธรรมผสง์พระรองค์บอกให้พยากรตนเองเลยว่าเราเป็นโสดาบันแล้วเห็นไหมแต่ความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมผสง์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมากนะไม่ใช่หลวมๆอย่างเราชาวพุทธทุกวันนี้เราชาวพุทธทุกวันนี้แบ่งปันความรักศรัทธาตา,าคต ออกไปสู่เจ้าที่เจ้าทางพร,พระพรมพระภูมิเทพนั่นโน้นนี้เยอะแยะไปหมดเลยในวัดวาอารามเองมีเทพเจ้านั่นโน้นนี้เต็มไปหมดมีไม่ได้ความมั่นคงในพระเจ้าคืออย่างนี้ไม่มีการแบ่งปันพระองค์เรียกใช้บาลีว่าอเวสจับปัสสาเทนะหรือตถาคตเตเอกันตคัโตอภิปสัสสนโนอภิคืออย่างยิ่งปสัสสนโนปสัสน,นะคือความเลื่อมใส เลื่อมสายอย่างยิ่งตถาคตเตคือในตถาคตเอกันตะคตโตคือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในตถาคตไม่มีการแบ่งปันนี้คือโสดาบันที่เขาจะมีความอย่างลงมั่นในาศาสดาของเขาประดุดเหมือนเสาหินที่ยาวสิบหกศอกฝังลึกลงในดินแปดศอกโผล่ขึ้นมาแปดศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใดก็ฉันนั้น คนที่รู้อริสัต์แล้วมั่นคงกับพระเจ้าแล้วไม่หวั่นไหววาทะของใครในโลกมั่นคงมากและผู้นี้เที่ยงแท้ต่อการปลินิพนันเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวไม่มีพบที่8ของโซตบันเป็นผู้ที่ผู้เจ้าประกาศแล้วว่าพ้นจากนรกกําเนธดชานและเปลวิสัยไม่ต้องไปเกิดในบาปอีกต่อไป